Hello Hello สวัสดีครับ พบกับผมชีวะนะครับผม วันนี้เราก็อยู่ในเกม Sausage Man กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว skin นะฮะ เป็น skin ตัวเนี้ยนินจาเนี่ย เนี่ยที่เท่ๆที่เห็นอยู่นี่เลยนะครับ ก็ skin นินจานี่ก็จะได้ใน season pass นะครับ ตอนที่เราเลเวล ห้าสิบ นะครับ นี่นะครับนี่เลย ก็ปลดล็อกโดยการ เติมตรงนี้นะครับ นี่ครับ ผมซื้อเป็นแพ็กเกจ ตัว สามร้อย ลูกอมไปนะครับ จริงๆจะซื้อเป็นตัว เก้าร้อย ก็ได้นะครับ แต่ว่า ถ้าถ้าคนที่ งบเยอะหน่อยนะฮะ แต่ว่า จริงๆผมก็คิดว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ มัน มันบวก บวก ยี่สิบห้า เลเวลขึ้นมา จริงๆเล่นสามารถเล่นเองได้นะครับ เพราะว่าคือถ้าใครมีเวลาเล่นเยอะหน่อยก็ ซื้อแบบประหยัดเหมือนที่ผมซื้อนี่ก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครงบเยอะไม่ไม่ติดขัดอะไรก็ จัดตัวนี้นะตัว เก้าร้อย ไปเลยได้นะ ตัวพรีเมียมนะครับ ผมก็เลือกเป็นตัวธรรมดาแล้วกันครับ ของรางวัลที่ได้ก็จะปลดล็อกพวกนี่ครับ ถ้าเป็นตัวฟรีนี่ก็จะได้แค่พวกนี้ พวกนี้ พวกขั้นระหว่างกลางนี่ก็จะไม่ได้นะฮะ พวกเนี้ยที่มันขั้นระหว่างกลางเนี่ย มาเติมมาเราก็จะได้พวก ดูตัวละครก่อนนะฮะตัวละคร ตัวแรกก็จะเป็นตัวนี้เลย นะครับ นี่นะครับ เป็นหนูน้อยเกมเมอร์ skin นี้เลย ส่วนมาถึงเลเวล ยี่สิบห้า เราก็จะได้เป็นตัว ตัวนี้ฮะ หุ่นยนต์ เซตสุนัขนะ ก็เท่ดีนะครับ ตัวนี้เท่ดีเหมือนกัน พอเรามาถึงเลเวล ห้าสิบ เนี่ย ก็จะได้ skill เอ่อ ไม่ใช่ skill สิ skin โถ่เอ้ย อ่า นี่เลย ตัวที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ก็เป็น ตัวชุดนินจานี่นะฮะ ในในนี้มันเขียนว่าเป็นนักรบไร้เงานะ แต่ผมขอเรียกเป็นนินจาแล้วกัน อ่า มัน มันค่อนข้างที่จะเหมือนนินจานะ เนี่ยครับ ค่อนข้างเท่เลยนะฮะ เรียกว่าของมันต้องมีนะครับ ของมันต้องมี แล้วก็จะได้พวก อ่า เป็นรูปนะฮะ เอาไว้ใช้โปรไฟล์ของเรานะครับ ประมาณนี้นะครับผม ก็จะมีพวกเนี่ย ของแรต่างๆนะครับให้เรา เนี่ยเพียบเลย เพียบเลย นะครับ แล้วก็อีก อันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือพอเราเล่นไปจนถึง เลเวล เจ็ดสิบห้า นะครับ มันก็จะมีเป็น ตัวนี้นะฮะ ซึ่งผมก็ยังไม่ได้หรอกเนี่ยฮะ นี่เลยนี่ก็สวยเหมือนกัน สายลุงที่รักนะฮะอ่า เนี่ย ค่อนข้างเท่เลยนะครับ พอมาถึงเลเวลร้อยเนี่ยเราก็จะได้นี่เลยฮะอันนี้ก็ยิ่งเท่เลยฮะ ผมค่อนข้างชื่นชอบเลยนะฮะ นี่นะครับ เซตผู้เล่นแถวหน้า โหเป็นไงล่ะ ของมันต้องมีนะโคตรเท่เลย นี่นะครับ อ่ามีรูปให้ด้วยนะครับ โคตรเท่โคตรเท่ อ่ะ แต่ว่าตอนนี้เราพูดถึงแค่อ่านินจานี่ก่อนแล้วกันนะครับ นี่ฮะ โคตรเท่นะ มันก็จะมาอยู่ในตรงนี้นะครับ เนี่ย เราใส่เป็นเซตเลยก็ได้นะครับ นี่เลยนี่เลย อย่างเท่ครับอย่างเท่ หรือเราจะใส่อันอื่นร่วมกันก็อันนี้ก็ว่าไปนะอันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคน อันนี้ผมใส่เป็นเซตของเขานะครับ อ่า ไหนๆก็ไหนๆแล้วสักตาดีกว่าครับ มารีวิวกันให้ชม เอาเป็นแบบ team battle แล้วกัน อ่ะลุยเลยครับ ผมก็จะตั้งค่าในแบบที่ผม ถนัดเลย อันนี้เป็นเซตสองนะเอาไว้เล่นแบบ team battle เป็นกลนะครับจัดเป็นกลเลยอ่าปืนที่ผมชื่นชอบก็เป็น พี เก้าสิบ นะครับ อ่า อย่างเดียวเลย เอาไปสองกระบอกเลยนะครับเพราะว่า เวลาเล่นเนี่ย เวลาที่เรา reload อ่ะมันค่อนข้างที่จะไม่ทันการนะครับเราหยิบขึ้นมาอีกกระบอกหนึ่งได้เลยลุยกันเลยครับ เริ่ม อ่าไม่รู้ว่า จะเจอไก่หรือว่าตัวเองจะเป็นไก่โดนเชือด อ่ะ อ้าวเปิดไป หัวแตก ไอ้ลาดนี่หว่าเพื่อนทำไมทำอย่างนี้เรา อ้าว คนเดิมนี่หว่า จ๊ะเอ๋ เอ้าไม่ยอมครับวันนี้มา ในที่สุดก็เรียกว่า มาแก้มือผมได้สำเร็จนะ อ่าเดี๋ยวผมก็ เล่นแบบ safe safe หน่อยแล้วกันนะ เฮ้ยทำไมเราเจอแต่คนเดียววะ จ๊ะเอ๋ บังทำไมเราเพื่อน เนี่ยมาลาดกันเนี่ยโอ้โห มาผม บุกเลยเลยกันนะ เนี่ยคนนี้แล้วคนนี้แล้ว ผมยิงคนเดียวมาสาม สามคนแล้วเนี่ยโอ้ นี่นะครับจังหวะแบบนี้ผมเปลี่ยนปืนเลย เปลี่ยนปืนเลย เพราะว่ามันไม่ไม่ทันนะเนี่ยไม่ทันจริงๆมัน ค่อนข้างอีลุงตุงนังพอสมควรเลย โอ้เดือดเดือดตรงนี้เดือด ขอขอด้วยเพื่อน ตาเอ๋ ผมไม่ค่อยจะชอบที่จะ แบบนี้นะผมบุกเลยแล้วกันเอาแบบลูกผู้ชายนะครับเนี่ยตายเป็นตายเลย ไม่สนนะครับ เกมนี้เราตายแล้วแบบไม่มีคูลดาวน์ด้วยครับตายแล้วเกิดทันที ทำอะไรเพื่อนทำอะไร เอ้า ทำไมมาลาดกันแบบนี้เพื่อนโอ้โห ไม่ได้ไม่ได้ อ้าว ดับซะเอง มาจากทางไหนแล้วเนี่ยอ้าวอ้าวบุกฐานบุกฐานว่าไง บุกฐานไปไหนแล้วตายแล้วเหรอ ขอรีโหลดแป๊บหนึ่งฮะ ลุยเลยลุยเลย ไปไหนแล้ว มาหมบทำไมตรงนี้เออ ไม่รู้บ้างใครเป็นใคร เนี่ย โนสโคปจังหวะนี้ มาอีกไหมมาอีกไหม เอ้าโห กดไม่โดนปุ่ม เสียงอย่างกับฝนตกเลย ดูได้แล้วกันเอ้าอีกแล้วเหรอ โอ้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว ฆ่าเจ็ดตายหก ต้อง safe safe นะครับ Nope. เนี่ยเรายิงจะตายแล้วเพื่อนมาลัดแบบนี้ไม่ได้นะเพื่อน เนี่ยลัดผมอีกแล้วโอ้ เพื่อนทำไมทำแบบนี้ล่ะ เริ่มจะตายมากกว่า คิวแล้วนะครับตอนนี้ มองไม่เห็นด้วย Nope. แตกดิ โอ้ย เอส อีกแล้ว ทำไมเพื่อนเป็นคนอย่างนี้เลยเพื่อน นี่เหรอ นี่เหรอ เอ้ย เอ้ย รีโหลดโถ่เอ้ย ทีมเรายังนำอยู่ครับตอนนี้ ไป ไป บุกเพื่อน บุกเพื่อน แทง แทง จ้าเอ๋ นี่ หมดแม็กเลยทีเดียวนะ รอไปซะหมดแม็กเชียว บุกเลยเพื่อน บุกเลย อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ จ้าเอ๋ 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 เอ้า ลาดกันอีกแล้ว ไอ้พ่อหนุ่ม ทำไมเป็นคนแบบนี้เล่า เก่งเหรอ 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 เอาอี ผมก็ไม่ได้แม่นอะไรมากมายนะ เอา เดินไม่ให้ยิงแบบนี้ อ่ะ อีกสองตัว สองตัว หนึ่งตัว ตัวซ้าย ตัวซ้าย ขอได้ไหม โอ้ โอ้ ก็ยังดีครับที่ ที่ไม่ติดลบนะครับ อ่า มีคนกดไลค์ให้เราด้วย อ่า ฆ่าไป สิบเอ็ด ตาย สิบ อ่า ก็เป็นการเล่นสนุกสนุกเฉยๆนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ กับสกินนะครับ นักรบไร้เงานะครับ ก็เรียกว่าของมันต้องมีนะครับ ค่อนข้างเท่นะครับผม นี่เลย ก็ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ